สวัสดีค่ะ เช้าเช้าสำเนียงบ้านสวนค่ะ มาให้อาหารน้องกบค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ ลมแรงด้วย น้ำก็เต็มคลองไส้ไก่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆฝั่งนู้นว่าต้นกล้วยเขาเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ น้องกบก็กินอาหารอยู่ ข้าวก็สวยค่ะ ฝั่งของน้าเขาก็สวยค่ะ ของเราก็สวย กำลังขึ้น น้ำเต็มเลยค่ะ ตกไม่ถึง น่าจะไม่ถึงชั่วโมงมั้งคะ แต่ก็หนักอยู่ แต่เม็ดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเค พอโอเคอยู่ พอได้น้ำขังไว้ ยังพอมีน้ำอยู่ค่ะ หลังจากที่แล้งมานานมาก ตั้งแต่เมษาไม่ตกเลย มีนาเมษาไม่ตกเลย ผักเราก็กำลังจะขึ้นล้าว ขึ้นค้างตรงนี้ ตอนแรกกล้วยเราใบไหม้เลย ตอนนี้เขาเริ่มโอเคแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ย ยังไม่กล้าใส่ปุ๋ยเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ถ้าขยันก็เริ่มใส่ได้แล้ว เพราะว่าดินเขาเปียก ดินเขาชื้น ฝนตกได้น้ำแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะถ้าแดดร้อนๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยตายแน่ เฉาตายแน่ เนี่ยค่ะ ฟื้นตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตัวละ ทีนี้ก็เริ่มบำรุงได้เลย โอเคเลยค่ะ ภาพโดยรวมก็เขียวแล้ว ทุกอย่างเขียวหมดแล้ว เดี๋ยวต้องเริ่มเก็บสายน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วไม่น่าต้องใช้ ผักเราถั่วฝักยาวก็โอเค ค้างก็โอเคค่ะ ฝนตกลมแรงไม่ล้มค่ะ แข็งแรง ขึ้นมาต้นเดียว ค้างเขาก็แข็งแรงค่ะ เขย่าแล้วไม่มีโยก เนี่ย ฝั่งนี้โอเคค่ะ ฟักทองที่ขึ้นมาโอเคอยู่ค่ะ ฟักทองพ่อบอกไม่ต้องทำค้าง ให้เขาเลื้อยตามพื้นนะคะ แต่เราว่าเราอยากทำค้างให้เขาขึ้น ถ้ามีแรงไม่ขี้เกียจเดี๋ยวจะทำ <laughs> เพราะว่าพอเวลาตัดหญ้าแล้วมันจะ ไม่ลำบาก นะคะจะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะเราลงต้นไม้ลง ผักลงต้นไม้ลงอะไรไปยังไม่เต็ม ตอนแรกรดน้ำไม่ไหวค่ะขนาดมีสายน้ำพุ่งแล้วยังไม่ไหวเลยอะ ร้อนจัดยิ่งรดยิ่งตาย ถามว่า มีร่องไส้ไก่ นาเราจะเสียไหมไม่เสียค่ะนาก็ยังทำได้อยู่ คลองไส้ไก่ก็ดีเรามีน้ำเรายังได้น้ำ นี่ผ่านไป3 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ น่าจะอีกสักไม่กี่เดือนน่าจะเต็มนี่หมดนะคะเพราะว่า กล้วยเราก็เริ่มโตแล้ว ค้างข้างในเราก็มีแล้วเราก็ปลูกอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะทำค้างไว้ก่อน <laughs> คนอื่นเขาบอกว่า ทำไม ผักยังไม่ทันปลูกเลยทำค้างแล้วไม่เป็นไรค่ะทำไปเลยแล้วก็ขยันตอนไหนก็ปลูกเลยค่ะมาเดินมาก็ เดินมาถึงก็ปลูกหลุมนึง ลงไปหลุมนึงเดี๋ยวก็ขึ้นเอง เขาขึ้นตอนไหนก็เอาตอนนั้นค่ะมันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องเอาปลูกใหม่ เมื่อวานก็มาทำ รั้วกั้นตรงนี้นิดนึงค่ะ เพราะเดี๋ยว กลัวปลาเขาขึ้นมาด้านนี้ ค่ะ กลัวเขาจะออกไปฝั่งนู้น ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะกระเบื้องยังเหลืออยู่ เดี๋ยวจะต้องมาตี ตรงนี้ดันไว้ เอาลวดผูก ก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะเพราะว่าเนี่ยก็แน่นหนาอยู่ค่ะ มาทำไว้เมื่อวานได้นิดนึงทำคนเดียวค่ะค่อยๆทำไปค่อยๆมีแรงตอนไหนเราก็ทำตอนนั้น เหนื่อยก็นั่งพัก ยังไม่ได้ออกไปไหน ถ้าออกไปไหนแล้วก็จะดูต้นไม้มาลงทีละอย่างสองอย่าง เพราะตอนนี้เราก็ว่าจะลงมะพร้าวให้เต็มก่อน เพราะเราเพาะมะพร้าวไว้แล้ว ตรงนี้เราดัก ที่ปลาขึ้นค่ะ ไม่แน่ใจว่า ปลาเข้าไหม อุ้ยเข้าด้วย นี่ไง <laughs> ปลาเข้าด้วยค่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมคะพี่น้อง นี่ไงปลาช่อนค่ะ มีปลาช่อนอยู่สองตัว ที่ดักใส่ <laughs> ที่เอามาดักไว้กับตาสองคน ตาบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้า โอเคเลย ได้ปลาช่อนสองตัว เนี่ยจะขึ้นมาจากบ่อเนี่ย ดู ปลาเยอะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวคงขึ้นอีกอะเนี่ย ยังอยู่คาปากบ่ออยู่เลยเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เต็มเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจับสองตัวนี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อย ตอนสายๆค่อยมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำเนียงบ้านสวน กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรมาก็คอมเมนต์ได้นะคะ แนะนำอะไรมาแนะนำได้ค่ะ จะเก็บไว้เรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่ ในการทำสวนไร่นาสวนผสม ตามรอยพ่อค่ะ กินที่เราปลูก ปลูกที่เรากิน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ